สวัสดีครับ อันนี้เป็นเหรียญอาร์มหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ รุ่นใต้ร่มเย็นปี 2537 นะครับ ชุบนิกเกิลนะครับทองแดงชุบนิกเกิล แววระยิบระยับเลยนะครับ เหรียญสวยมากนะเหรียญจริงอันนี้มันส่องโดนแสงไฟนะครับ ถ่ายออกมาอยู่ไม่ค่อยสวยนะครับ มันสะท้อนแสงนี่ครับ สวยมากสวยมากเหรียญมีประสบการณ์นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นเหรียญอาร์มนะครับ เหรียญอาร์มมีสองเหรียญสามเหรียญนะครับนี่ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับผมหรือใครต้องการเช่าก็ทักแชทมาได้ครับ ปี 2537 อันนี้ตันอาจารย์นองปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นใต้ร่มเย็น ปี 2537 เป็นเหรียญอาร์มนะครับ